ซูเปอร์ฮีโร่ตอนไอรอนแมนปะทะนินจา ว้าวว้าว ก็ขอแนะนำนะคะ ก็ตัวนี้สีแดงๆอ่ะเพื่อนมีแต่ว่าล้อข้างหน้ามันหักนะคะ ก็มันมีหลายตัวให้เลือกเลย โอเค เริ่มเล่นกันเลยค่ะ รออีดอ้าวล้อฉันหัก เดี๋ยวลงไปก่อน บ้าจริงๆ เรียกช่างมาซ่อมไหมเนี่ย เราเป็นนินจา เราไม่กลัวหรอก กลัวช่างเหรอ เอดูซิว่ามีสิ่งผิดปกติอยู่ไหมนะ ท่านอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าไปไหน โอ้ท่านอาจารย์ไปเที่ยวมั้งช้อปปิ้งบ้า เดี๋ยวท่านอาจารย์ได้ยินแล้วมาต่อยหน้าผมเลยนะเนี่ย โอเค เราเจอศัตรูของเราเรียบร้อยแล้วนะ เรารู้แล้วว่าศัตรูของเราคืออะไร เจ้าคือใคร ข้าเหรอ ข้าคือไอรอนแมนผู้ทรงพลัง เป็นไงล่ะ ฮะ ทรงพลังตรงไหน ข้าทรงพลังกว่าเจ้าอีก ฮะ ฉันน่ะเหรอ โอ้ย เจ้านี่กระจอกกระจอก เจ้าเป็นนินจากระจอกกระจอกเอง ไม่เหมือนซูเปอร์ฮีโร่อย่างข้าหรอก ซูเปอร์ฮีโร่อย่างข้านี่ มันพร้อมเพรียงแล้วก็เรียบร้อยกว่าเจ้าตั้งเยอะ ไม่รู้ปีนป่ายอะไรบนกำแพงบุ้มบ้มบ้มบ้มวิชาอัญเชิญอะไรของนารูโตะอะไรของแกก็ไม่รู้ น้อยว่าฉันเหรอ มาเดี๋ยว ข้าไม่อยากหาเรื่องเจ้า ถ้าเจ้าหาเรื่องข้า ข้าจะฆ่าเจ้า มาสู้กันเลยสิ ได้ได้ได้ อ้าวเกราะป้องกันข้ารูดว้ายเกราะป้องกัน ไม่มีเกราะป้องกันหรอก นินจาต้องใช้นี่ล้อรถยนต์ว้าวโอ้ย ข้าไม่รู้ด้วยหรอก นี่ โอ้ย เอ้ย ข้าไม่เจ็บหรอก ถึงมันจะทะลุถึงหัวใจข้า ยังไงข้าก็ไม่ตายแม้แต่หำก็ตาม งั้นมาสู้กันแบบไม่มีอะไรเลยได้ไหมล่ะ โอ้ย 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 เจ็บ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  เจ้า ทำไมเจ้าทำอย่างนี้ ข้าน่ะเหรอ ข้าไม่ได้ทำอะไรกับเจ้าหรอกนะ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ย ข้าเจ็บนะ ฮะจอดโอ้ย ข้าไม่ไหวแล้วข้าไม่อยากสู้ ถ้าเจ้าไม่สู้ข้าจะนั่งอยู่ตรงนี้ ข้าจะนั่งสมาธิ และเจ้าก็ไม่มีวันจะสู้ข้าได้หรอก งั้นเหรอ เดินมาทำไม โอ้อะไรกัน เจ้าทำวิชานี้ได้ไง มันเป็นวิชาที่ไม่มีใครทำได้นะ แม้แต่คนที่ไม่ใช่นินจา ในที่สุดข้าก็รู้ตัวจริงของเจ้าสักทีนะ ตัวจริงของเจ้านี่มัน นี่แน่ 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 ฮะจ้า โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก เราเสมอกัน เราก็ด้วยนะคะ โอ้ย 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 จะกลับไหมเนี่ย กลับ กลับ ไปก่อนนะ ไอรอนแมน เจ้าทรงพลังมาก แล้วก็เจ้านินจาผู้แข็งแกร่ง จบไปแล้ว ปรากฏว่าเสมอกันค่ะ